โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport แล้วก็เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ แอท เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธต่อเช้าวันพฤหัสบดีครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่จะเลือกเกมเวลา แปดโมงเช้าวันพรุ่งนี้นะครับฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนัดสุดท้ายในกลุ่ม E ครับอินเตอร์มิลานจากอิตาลีจะเจอกับริเวอร์เพลทจากอาร์เจนตินานะครับทั้งสองทีมเนี่ยมีสี่แต้มจากการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งเท่ากันแต่ว่าริเวอร์เพลทประตูที่เสียดีกว่านะครับอินเตอร์เกมล่าสุดชนะอุระวะจากญี่ปุ่นมา สองหนึ่ง นะครับคริสเตียนอ่าคริสเตียนคีวูจริงๆมี list ตัวเจ็บเยอะนะครับทั้งบิสเซกดุมฟรีชันฮาโนลูมาคุสตูรามพวกนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับตัวหลักๆคืนนี้ประตูยันซอมเมอร์ครับเกมรับอาจจะได้เห็นบาสโตนี่เดอะฟลายดาเมียนนะครับตัวริมเส้นก็ลุยส์เอลิเก้กับดีมาโก้นะครับตรงกลางในอัสลานี่น่าจะต้องใช้ในทัวร์นาเมนต์นี้ครับเล่นกับนิโคโรบาเลล่าแล้วก็อาจจะมีเฮนริกมาคิทยานได้ลงตัวจริงนะครับที่เหลือกองหน้าเลาตาโรมาติเนสลงแน่ๆอีกคนก็อาจจะเป็นดาวรุ่งนะครับก็เซบาสเตียโนเอสโปซิโตที่ลงเป็นตัวจริงมาในสองเกมแรกนะครับเจอ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
กับริเวอร์เพลทก็เกมล่าสุดเสมอมอนเทเร่มา ศูนย์ศูนย์ นะครับมาเซโลการิอาโดหมดสิทธิ์ใช้งานเควินคาสตาโนตัวหลักชาวโคลอมเบียที่ติดโทษแบนครับตรงนี้ถือว่าสำคัญนะครับตัวหลักก็เกมรับปาโบดีอาสปากหลังชิลีเล่นกับมาติเนสนะครับตรงกลางมีเอนโซเปเลสกับกุเลียโนนารุก็แม็กเมซ่าฟรานโกกองหน้าเป็นฟาคุนโดโคลิดิโอนะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมอินเตอร์เป็นต่อจริงๆโดยเงื่อนไขนะครับโดยเงื่อนไขเนี่ยอินเตอร์มิลานเนี่ยคือถ้าเสมอริเวอร์เพลทเนี่ยเสมอเข้ารอบเลยส่วนอินเตอร์เนี่ยถ้าเสมอยังต้องลุ้นคู่ของมอนเทเร่ด้วยนะครับเพราะมีโอกาสที่จะแต้มเท่ากันดังนั้นเนี่ยแม่กระแสต่างประเทศพี่เจยังชอบไปที่อินเตอร์ครับมองว่าคริสเตียนคีบูน่าจะรู้จักทีมมากขึ้นนะครับวัดใจอินเตอร์มิลานครับมีโอกาสคือถ้าเสมอเนี่ยอินเตอร์มีโอกาสตกรอบดังนั้นต้องเน้นนะครับวัดใจอินเตอร์มิลานมีโอกาสจะเบียดได้เข้ารอบครับให้เชียร์อินเตอร์มิลานเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำเช้าวันพรุ่งนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย